พากันดูดีๆนะพระเราที่เรา พิจารณาปฏิสังขายโย อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลา เราต้องมีสติมีปัญญาตั้งแต่ตื่นขึ้นมารอบรู้ในใจของตัวเราเอง ใจปกติใจสงบ รับรู้ สติปัญญาทำหน้าที่แทน ยิ่งเวลาขบเวลาฉันกายก็หิวใจก็จะเกิดความอยาก กิเลสมันก็จะสั่งงานเอาอันโน้นเอาอันนี้ ละเอียดลงไปเรื่อยๆกายของเราต้องการสิ่งนั้น ใจมันสั่งงาน เราต้องพยายาม หยุดระงับยับยั้งจะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องปัญญาเรื่องสติปัญญา ฝึกไปฝึกมาใจก็สั่งเรามาละมาดับความเกิดที่ใจใจไม่เกิดใจรับรู้ สติปัญญามันก็สั่งงานอีกมันก็เข้าข้างตัวเองอีกว่ากายของเราต้องการสิ่งโน้นกายของเราต้องการสิ่งนี้ มันก็ยังเข้าข้างตัวเองอยู่มันหลายชั้นจริงๆนะบอกให้ แม้แต่สติปัญญาเป็นตัวสั่งตัวบงการ สติปัญญาก็ต้องเป็นกลางด้วย เอาเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดประโยชน์ของกายทำเพื่ออะไร ถ้าเราปล่อยปละละเลยมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นแหละมันผิดพลาดไปอย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียว เราจัดการแค่ตั้งแต่แรก จะเอาจะมีจะเป็นก็ดำเนินตาม ด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญาของ โลก ถูกต้องทางโลกถูกต้องทางธรรมถูกต้องทางธรรมต้องคลายวิญญาณออกจากขันธ์ห้าดับความเกิดละกิเลสใจนิ่งรับรู้เป็นอิสระอยู่ในความเป็นกลาง เราเข้าไม่ถึงตรงนั้นก็ให้ถูกต้องทางสมมุติ ไม่ ทะเยอทะยานอยากด้วยอำนาจของกิเลส ให้บริหารด้วยปัญญา รู้สึกว่าฝนฟ้าจะเริ่มคลายลงไปเยอะอากาศเริ่มหนาวเข้ามาตอนเช้าๆรู้สึกว่าจะหนาว2 วันอากาศเริ่มเย็นลง ฤดูการเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียวเห็นว่าน้ำท่วมหลายจังหวัด ในประเทศไทย มาแล้งอยู่ที่ขอนแก่น30 ปี นี่เพิ่งจะปรากฏ30 ปีที่ผ่านมานี่เพิ่งจะปรากฏปีนี้แล้งมากที่สุด ทุกปีว่าแล้งนี่ก็ยังมีน้ำเข้าบ่อ เต็มบ่อ ปีนี้แล้ง จนได้สูบน้ำเข้าสูบน้ำเข้าก็ยังไม่ได้ถึงครึ่ง ถ้าไม่มีน้ำเข้ามาในลำบากเลยที่นี่ชาวบ้านทำยังไง ทั้งวัดก็ลำบากชาวบ้านก็ลำบาก ก่อนจะออกพรรษาหรือถึงเดือน12น้ำคงจะหลากมาอีกสักชุด เทวดาคงไม่ใจดำ มีอะไรเราก็ช่วยกันช่วยกันทำให้เกิดประโยชน์ วันที่ 17 พฤศจิกายนก็จะเป็นวัน กฐินมหากฐินของผู้มีบุญยักษ์บุญหนักศักย์ใหญ่ พวกเราก็ได้มีโอกาสมาร่วมกันมาช่วยกัน พระเราก็ช่วยกันปักธงทิวให้เสร็จก่อนงานกฐิน ปักธงใหญ่เสียก่อนค่อยไล่ปักธงทิว บุญใหญ่หลายสิ่งหลายอย่างรอพวกเราอยู่ ทั้งที่จะได้ไปสร้างพระใหญ่ที่ปักธงชัย ลานใหญ่สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานที่ตรงนั้น ให้เป็นแหล่งบุญของทุกคน เดี๋ยวนี้กำลังดำเนินงานอยู่ เห็นว่าถมที่เกือบจะเสร็จแล้วแหละปรับที่ให้เสมอกัน60 คูณ 60 ตารางเมตร กว้าง เกือบจะเท่าสนามฟุตบอล หรือว่าอาจจะใหญ่กว่าเป็นบางแห่งบางจุด กำลังดำเนินอยู่ เห็นว่าอาทิตย์หน้าคงจะเรียบร้อย นำวัสดุสิ่งของที่จะ ขึ้นไป ทำก็ขึ้นไปบางส่วน ออกพรรษาเสร็จก็คงจะได้เริ่มลงมือเป็นกิจจลักษณะ <coughs> ไปร่วมกันไปช่วยกันอากาศก็หนาวๆไปทำแหล่งบุญให้สักจุดของประเทศไทย ไปปักธงชัยปักธงชัยนี่คือชนะนะ เป็นสิริมงคลในการรบทุกอย่าง ไม่รบกับอะไรหรอกรบกับกิเลสของเรานี่แหละตามแนวทางของพระพุทธองค์ เราชนะกิเลสของเราก็เป็นผู้ชนะ แล้วก็ปักธงชัย นี่ปักธงทั้งภายนอกปักทั้งภายใน ในประเทศไทยมีที่เดียว ที่กำชัยชนะ จุดสุดยอดของประเทศไทย ก็คือปักธงชัย <coughs> อยู่ที่วัดก็ปักธง แต่ชื่อทางสมมุติจะไปอยู่ที่ปักธงชัยโคราช ก็มีท่านผู้ใจบุญมาช่วยกันรอที่จะไปช่วยกันทำให้เสร็จ วันนี้ชีเราช่วยกัน ติดหินกาบเสร็จแล้วเนอะ ติดหินกาบเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะหรือยังไม่มากนิดๆหน่อยๆไปเก็บรายละเอียดที่ ไม่ควรอิ่ม ช่วยกันเอารถเข็นไปเข็นเอา ปุ๋ยที่โยมพ่อตาไผ่เอามาไว้ให้เอามาไว้ใต้ เล้าไก่งวงก่อนนะเพราะว่าหลวงพ่อจะได้เอามารองพื้นต้นไทรใหญ่ เพราะว่าไป ให้โยมไป ล้อมไทรใหญ่เอาไว้อยู่เป็นสวนเลยทีเดียว จะมาให้ปลูกให้เต็มป่าเนี่ยไปเหมาสวนเป็น100-200 กว่าต้นต้นไทรใหญ่ มีเป็นพันต้น ให้เขาล้อมเอาไว้อยู่ จะว่าเด่น ออกรากเราก็จะเอามาปลูกตามแนวถนนหนทางให้เสร็จให้สวยงามให้ร่มรื่นเย็นไป เป็นการฟอกอากาศได้อย่างดีใครเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ความเย็น ล้อมเอาไว้อยู่ที่สระบุรี ล้อมต้นไทรใหญ่ <coughs> จะได้เอามาลองพื้น โชคดี เอารถไปเข็นมาเก็บไปหมดนั่นแหละเอารถไปเข็นมาเก็บเอาไว้หมด หาผ้ายางไปรองพื้นซะก่อนนะ หาผ้ายางไปรองพื้นถุงปุ๋ยเอาไว้ซะก่อน ปลวกคงไม่ขึ้นเนาะ ปลวกไม่กินปุ๋ยเนาะหรือกินอยู่ นะ กินบ่ เอาผ้ายางไปรองพื้นไว้ซะก่อน ถ้ามีก็มาเรื่อยๆก็ดีเด้อ พอลงใส่เยอะเลยทีเดียวลงใส่จะลุมใหญ่ ลงโปรยลุม เป็น200กว่าต้นเลยแหละ จะให้เป็นป่าดงดิบใหญ่ ขณะยังมีกำลังอยู่ ใครเข้ามาก็มีความเยือกเย็นสบายตาสบายใจ ไม่ร้อน ถ้าเราไม่ทำเอาไว้คนรุ่นหลังก็จะลำบาก ถ้าเราทำเอาไว้คนรุ่นหลังก็สบายแล้วก็มีแต่สร้างบุญกองใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆมีแต่ความเป็นสิริมงคลของชีวิต ช่วยกันอะไรพอช่วยกันได้เราก็ช่วยกัน ใกล้จะบริบูรณ์แล้วแหละ ในวัดเรา จะว่าบริบูรณ์ก็บริบูรณ์มันก็เหลืออีกไม่มากหรอกเพียงแค่รายละเอียดของสมมุติแต่สมมุตินั้นมันก็มีการเสื่อมอยู่เป็นธรรมดาตั้งแต่วันเกิดนั่นแหละแม้แต่กายของเราก็เสื่อมตั้งแต่วันเกิด สมมุติเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี เท่าที่จะทำได้ อีกสักหน่อยต้นสาระก็ออกดอกเต็ม ลานปังลีลาต้นกัลปะพฤกษ์ก็ออกดอกเต็มสวนมะลิวัลย์ ต้นกัลปะพฤกษ์ต้นสาระออกดอกเต็มวัด ต้นกันเกลา เต็มป่าออกดอกหอมเต็มป่า ต้นแก้วก็ออกดอกดูออกดอกก็หอม ต้นชมนาถ ออกดอก ระยะ6 โมงระยะทุ่มหนึ่งเดินไปทางสวนมณีวันจะหอมไปหมด มีที่หลบหลีกมีที่บำเพ็ญมีร่มเงา ลูกหลานของเราก็ได้มาอาศัยตั้งแต่ ตัวเล็กๆจนกระทั่ง ง่อม พากันพาลูกหลานพากันใส่รถเข็นมาอยากจะ มากราบมาไหว้มาดูมาชม ทั้งหน่วยงานราชการต่างๆทั้งโรงเรียน ก็พากันมา อันนี้เป็นหน้าที่ของท่านเจ้าคุณเพราะว่าเก่งทางนี้ เก่งทางชี้แนะแนวทางให้กับลูกหลาน เอาไอติมให้กินให้อิ่มแล้วเขาก็มีความสุข คนมีบุญเกิดมาก็มีตั้งแต่การให้ทานเหมือนกับพระศิวลี ตั้งแต่อยู่ในท้องนี่ แม่ก็แจกทานตั้งแต่อยู่ในท้อง พอเกิดเข้ามาอยู่ในครรภ์มารดา มารดาก็อยากจะให้ทานอย่างเดียว พออำนาจบุญของลูกชาย ให้บุญจนล้นจนเหลือ จน คลอดออกมาก็แจกทาน จนกระทั่งเติบโตได้บวช ไปที่ไหนก็มีตั้งแต่ลาภยศ เต็มไปหมดคนมาทำบุญให้ทาน แม้ตั้งแต่ไปทางถิ่นทุรกันดาร ไม่มีคนก็มีเทวดา มาคอยให้ทานเต็มไปหมด อำนาจของบุญของบารมี พระพุทธองค์ท่านถึงยกให้เป็นเอกเป็นหนึ่ง เอกทัตะ ในทางลาภเอกลาภ ในทางบุญ ยกย่องให้เป็นผู้เลิศ ใน ผู้มีลาภมากที่สุดในพุทธศาสนา พอท่านให้ทานมาตลอด แต่ความเป็นจริงก็พระพุทธองค์นั่นแหละเลิศทุกอย่าง แต่ท่านก็ยกให้ บริวารของท่านให้เป็นเอก ในทาง ฤทธิ์ในทางปัญญาในทาง ผู้มีลาภ คนเราถ้าขาดการบริจาคทานอีกคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของ พระสารีบุตร ลำบากยากจน บวชมาแล้วแม้แต่ไปบิณฑบาตจะหาขบหาฉันก็ยากลำบากได้ตั้งแต่ข้าวทีละก้อนสองก้อนอาหารกับข้าวกับปลาแทบไม่มี แต่ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน เพราะว่าเอาตั้งแต่ปัญญาอย่างเดียวไม่ให้ทาน ไม่ค่อยให้ทาน พระสารีบุตรเป็นอาจารย์สงสารลูกศิษย์อยากจะให้ลูกศิษย์ได้ทานอาหารดีๆก็ไปบิณฑบาต เอาอาหารดีๆไปไว้ให้ทานก็ยังไม่ได้ทานมีอะไรมาปิดบังเอาไว้ จนกว่าวันที่จะนิพพานก็ยังไม่ได้ทานอีก ทอไม่เคยให้ทาน ทางด้านวัตถุสมมุติมาก่อน จะเอาตั้งแต่ปัญญา ละกิเลส แต่ก็ถึงพระอรหันต์ได้เหมือนกัน แต่ก็ลำบากกายนี่ทุกข์สมมุติลำบาก ท่านถึงให้เพียบพร้อมทั้งทานทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ไปที่ไหนก็ไม่ได้ลำบากถ้าเราไม่สร้างขึ้นก็ยากอยู่เหมือนกัน เราต้องพยายามสร้างพยายามให้พยายามคลายให้ทั้ง ภายนอกให้ทั้งอภัยทาน ให้ทุกอย่าง ให้ออกจนใจของเราไม่มีเหลืออะไร จนเหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์ของใจทีนี้เราก็ให้ด้วยปัญญา ใจก็อยู่กับบุญบุญก็เต็มอิ่มเต็มเปี่ยมไปที่ไหนก็เต็มไม่ได้ลำบากไม่อดไม่ยาก อันนี้สงผลทานนี่เลิศเลยทีเดียว หลวงพ่อก็พยายามให้ตั้งแต่เป็นเด็กนั่นแหละพ่อแม่พาให้จนไม่เหลืออะไร นี่ก็เกิดเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับหลวงพ่ออยู่ ขนาดนั่งไปบนเครื่องบินพระโดยกันหลายๆรูป พวกสาวแอร์โฮสเตสกับพวก โชเฟอร์เครื่องบินนี่ยังพากันรวบรวมเงินมาถวายให้หลวงพ่ออยู่บนเครื่องบิน ขนาดพระหลายๆรูป ก็เลยมอง เห็นว่า ทานนี้เป็นเพราะอะไรเพราะเราเคยให้ทานมาก่อน ขนาดลงจากเครื่องบินยังมีคนมา คอยเอาเงินมาถวายให้เลย ไปที่พักที่โรงแรมก็เขาก็รวบรวมเงินดอลลาร์มาถวายให้อีกทั้งพระเยอะๆแต่หลวงพ่อก็ไม่เอาหลวงพ่อก็ ทานต่อให้กับ คนบริการให้กับพวกไกด์ที่พานำเที่ยว ทีละ200 ดอลลาร์300 ดอลลาร์ อันนี้ส่งผลทานที่เราเคยทำมาไว้ ไม่ต้องไปกลัวอดกลัวอยากกลัวลำบากทำไปเถอะถ้าเล็กๆน้อยๆก็ให้ทาน ยิ่งทานไปเท่าไหร่ก็ยิ่งหลั่งไหลมาเป็นทวีคูณ ทานจนใจบริสุทธิ์เพราะว่าใจของเราไม่มีความโลภความอยาก มันก็บริสุทธิ์เท่านั้นเอง ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่อง อันนี้เป็นการย้ำเป็นการเตือนเฉยๆนะพวกท่านจงรู้จักวิธีการแล้วก็จงไปทำนั่งตามสบายไม่ต้องประนมมือ วางกายให้สบายวางใจให้สบายน้อมสร้างความรู้ตัวสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกเราก็อย่าไปบังคับ ถ้าเราไปบังคับนี่อึดอัดทันที เราพยายามหัดสร้างความรู้ตัวให้เกิดความเคยชินหายใจอย่างไรความรู้สึกถึงจะชัดเจนหายใจอย่างไรการหายใจถึงเป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่องให้ เป็นให้ยาวๆให้ต่อเนื่อง เราก็จะรู้เท่าทันเวลาใจของเราเกิด กิเลสหรือว่าปรุงแต่งเราก็จะเห็นการเกิดของใจ เวลามีความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจหรือว่าอาการของขันธ์ห้าของเราซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมเขาเกิด ตัวใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมเราก็จะรู้เท่าทัน ถ้าเรารู้เท่าทันสองสิ่งนี้เข้าไปรวมกัน เขาจะดีดออกจากกันเขาจะแยกออกจากกันนี่แหละเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิที่แท้จริง เขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามเห็นการคลายใจของเราก็จะพลิกเขาเรียกว่าหงายเหมือนกับหงายของที่คว่ำที่ว่าหงายของที่คว่ำแต่ก่อนมันคว่ำอยู่คือมันยังไปหลงความคิดหลงขันธ์ห้าตรงนี้อยู่เขาเรียกว่ายังคว่ำอยู่ ถ้าสังเกตทันปุ๊บเขาจะดีดออกจากกันเหมือนกับเราดึงเชือกตึงๆแล้วเอากรรไกรไปตัดมันจะเด้งออกจากกัน พอดีดออกจากกันปุ๊บเขาก็จะหงายเขาก็จะว่าง กายก็จะเบา ความว่างนั่นแหละเขาเรียกว่าอนัตตา ทีนี้เราก็เห็นสติตามดูความคิดนั้นเห็นความเกิดความดับของความคิดบางทีก็เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง บางทีก็เป็นเรื่องอดีตบ้างเรื่องอนาคตบ้างนั่นแหละเขาเรียกว่ากองสังขารในขันธ์ห้าของตัวเราเราก็จะเข้าใจคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงซึ่งเป็นความไม่เที่ยงของฝ่ายนามธรรมแต่กายของเรานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าของเรา ไอ้ตัวที่พลิกที่แยกที่หงายนั่นแหละตัววิญญาณ หรือว่าตัวใจของเรา มันจะเห็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นกองเป็นส่วนกันอยู่ ถ้าเราหัดเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์หาเหตุหาผลชี้เหตุชี้ผล ตามดูแต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อย มีตั้งแต่ปัญญาที่เกิดจากตัวใจหรือว่าเกิดจากขันธ์ห้าอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติ แต่ยังหลงอยู่เพราะว่าการเกิดการ ไม่แยกไม่คลายถึงแยกไม่ได้คลายไม่ได้แต่การควบคุมใจแต่ความหลงก็ยังมีอยู่ความเกิดก็ยังมีอยู่ เราต้องพยายามหัดสังเกตหัดวิเคราะห์หัดทำความเข้าใจในรายละเอียดต่างๆความละเอียด ต่างๆมีอยู่ในกายของเราหมดความกังวลความฟุ้งซ่านพวกนิวรณ์ธรรมพวกมลทินต่างๆกิเลสหยาบๆมันนานๆถึงจะเกิดกิเลสละเอียดมันเกิดอยู่ตลอดเวลา การปรุงการแต่ง มันมีอยู่ที่ความจริงสัจธรรมมีอยู่เราพยายามศึกษาอยู่ในกายในใจของเรา การได้ยินได้ฟังได้อ่านรู้สึกว่ามีกันเต็มเปี่ยมอยู่ แต่การลงมือที่ให้มันต่อเนื่องกันจริงๆนี้ตรงนี้สิสำคัญ พยายาม เอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนหลับทำภารกิจภายในของเราให้มันหมดจดให้มันจบไม่จบในวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้าปีหน้า แล้วก็สร้างอานิสงส์บุญบารมีของเราให้มันเต็มเปี่ยมสิ่งพวกนี้จะไปบังคับกันไม่ได้เลยเพราะวิบากกรรมของแต่ละบุคคลสร้างมาไม่เหมือนกัน บางคนก็เบาบางมาก่อนบางคนก็ยังมาสร้างสะเสริมบุญบารมีต่อ แม้แต่บุญบารมีทางสมมุติก็พยายามทำให้เต็มเปี่ยมทางวิมุตติก็พยายามทำให้ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำอย่าไปทิ้งสิ่งพวกนี้เดี๋ยวจะเป็นข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวพวกของพวกเราไปในวันข้างหน้า สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อกันเอานะหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง